โลกมีความหมาย
ต้นข้าว Fever ความอบอุ่นที่ลุกเป็นไฟทั้งประเทศ ปรากฏการณ์ของสุปรียา ผู้สร้างประวัติศาสตร์ในวัย 13 ปี ต้นปีพ.ศ. 2568 วงการบันเทิงไทยถูกเขย่าด้วยกระแสที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และรุนแรงจากเด็กหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นามว่าต้นข้าว สุปรียาตาอุดม เด็กสาวจากจังหวัดกาญจนบุรี ผู้เริ่มต้นเส้นทางสายลูกทุ่งด้วยความฝันอันบริสุทธิ์ และแรงผลักดันจากความกตัญญูต่อผู้เป็นย่าและครอบครัว ไม่มีใครคาดคิดว่า เสียงใส ๆ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังอารมณ์ และความสามารถในการถ่ายทอดลูกทุ่ง และหมอลำอย่างลึกซึ้งเกินวัย จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจระดับประเทศอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงกระแสชั่วคราว แต่คือต้นข้าว Fever ที่สะท้อนถึงการรวมตัวของมวลชนผู้ศรัทธาในคุณภาพ ความขยัน ความกตัญญู และหัวใจที่จริงใจของเด็กคนหนึ่งอย่างแท้จริง ซึ่งได้พลิกโฉมหน้าวงการเพลงลูกทุ่งไทยให้กลับมาคึกคัก และถูกจับตามองอีกครั้ง ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ที่เปี่ยมล้น 1. จุดกำเนิดแห่งปรากฏการณ์จากเวทีประกวดสู่หัวใจมหาชน เส้นทางของต้นข้าวสุปรียา ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เริ่มต้นจากการเป็นเด็กที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น บนเวทีประกวดร้องเพลงอันทรงเกียรติอย่าง ดวลเพลงชิงทุน ที่เธอใช้เป็นสะพานในการสร้างโอกาสทางการศึกษา และสานฝันอันยิ่งใหญ่ในการสร้างบ้านให้ย่าผู้เป็นที่รัก ซึ่งเธอสามารถสร้างตำนานด้วยการคว้าแชมป์ติดต่อกันหลายสิบสมัย ด้วยวัยเพียง 12 ถึง 13 ปี การยืนหยัดต่อสู้บนเวทีที่ต้องใช้ทั้งพลังเสียง เทคนิค และความสามารถในการควบคุมอารมณ์เพลงอย่างต่อเนื่องนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพรสวรรค์ และความมุมานะอย่างไม่ย่อท้อ ทุกบทเพลงที่เธอถ่ายทอดออกมา ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งคลาสสิก หรือเพลงหมอลำสนุกสนุกล้วนถูกขับขานด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ แต่ทรงพลังเข้าถึงแก่นของเพลงและอารมณ์ของผู้ฟังได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความสำเร็จบนเวทีได้ส่งให้เธอได้รับความรักจากแฟนเพลงกลุ่มใหญ่ที่เรียกตัวเองว่าแฟนดอมต้นข้าว หรือที่รู้จักกันในชื่อ กลุ่มผู้พิทักษ์และสนับสนุนต้นข้าว ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดในการสร้างปรากฏการณ์ Fever ในปี 2565 นี้ 2. การยืนยันด้วยตัวเลขคะแนนโหวตประวัติศาสตร์ ปรากฏการณ์ต้นข้าว Fever ถูกตอกย้ำด้วยผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม และไม่สามารถปฏิเสธได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประกาศผลโหวตของรางวัลอันทรงอิทธิพลอย่าง Thairath Awards 2025 ซึ่งเป็นเวทีที่สะท้อนถึงความนิยมและความเชื่อมั่นของมหาชนทั่วประเทศ ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ต้นข้าวสุปรียาไม่ได้เป็นเพียงผู้นำคะแนนเท่านั้น แต่เป็นการนำแบบทิ้งห่างคู่แข่งอย่างขาดลอย การที่เด็กหญิงวัยเพียง 13 ปี สามารถกวาดคะแนนโหวตออนไลน์ไปได้เกินกว่า 80%ในสาขาของตนเอง เป็นสถิติที่น่าตะลึง และถูกยกให้เป็นคะแนนแบบประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีเด็กในวัยเดียวกันคนใดเคยทำได้มาก่อน ตัวเลขที่ทะลุเพดานนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า พลังของต้นข้าว Fever ไม่ได้กระจุกตัวอยู่เพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ได้แผ่ขยายไปทั่วประเทศ และทุกช่วงวัยของผู้ชม นอกจากคะแนนในสาขาเฉพาะแล้ว สิ่งที่สร้างความประหลาดใจและยืนยันสถานะของเธอ ในฐานะปรากฏการณ์ระดับประเทศ คือตำแหน่งในคะแนนรวมทั้งระบบจาก 12 สาขารางวัลทั้งหมด ต้นข้าวสุปรียาสามารถแทรกตัวเองเข้าไปอยู่ใน top 3 ของประเทศ เคียงคู่ไปกับศิลปินและคู่จิ้นระดับเมกาสตาร์อย่าง Rising Star ฝ้ายและคู่จิ้นหญิงหญิง ฟรีนเบกกี้ การที่เธอยืนหยัดอยู่ในอันดับ 2 ของประเทศ และมีคะแนนทิ้งห่างอันดับ 4 ถึงเกือบ 50%แบบขาดลอย แสดงให้เห็นว่าความรักที่มหาชนมีตัวเธอมีความมั่นคงและเป็นกระแสที่ยั่งยืน ไม่ใช่เพียงความสนใจชั่วครั้งชั่วคราว การรอคอยผลคะแนน SMS ที่ยังไม่เปิดเผยนั้นจึงเป็นเพียงพิธีกรรมเท่านั้น เพราะความมั่นใจของทุกคนคือ ไม่มีใครไล่ทันแน่นอน ด้วยฐานคะแนนที่แข็งแกร่ง และพลังของแฟนดอมที่พร้อมหนุนหลังอย่างเหนียวแน่น 3. เกียรติยศสูงสุดที่มาพร้อมกับความดี สิ่งที่ทำให้ต้นข้าว Fever แตกต่างและยกระดับสถานะของต้นข้าวสุปรียาให้เป็นมากกว่าศิลปินวัยรุ่นทั่วไป คือการได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรเกียรติยศซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญ ที่ทำให้ทั้งประเทศ หันมามองเธออย่างจริงจังในฐานะบุคคลต้นแบบ เหตุการณ์นี้ไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ความสามารถในเชิงศิลปะการแสดงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความดี และความประพฤติที่น่ายกย่องของเธอในฐานะเยาวชน การที่เด็กหญิงม.1 ผู้ร้องเพลงจากหัวใจ และแสดงออกถึงความกตัญญูอย่างสม่ำเสมอ ได้รับเกียรติสูงสุดในชีวิตของศิลปินลูกทุ่ง ถือเป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่มหาชนรักในตัวเธอ ไม่ใช่แค่เสียงเพลงเท่านั้น แต่คือคุณค่าทางจิตใจ และความเป็นมนุษย์ที่งดงาม หลังจากการได้รับพระราชทานเกียรติยศดังกล่าว สถานะของต้นข้าวสุปรียาได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ดังที่หลายคนกล่าวไว้ว่า หลังวันนั้นต้นข้าวไม่ใช่แค่เด็กน้อยอีกต่อไป แต่เป็นศิลปินที่ทั้งประเทศให้เกียรติแล้วจริง ๆ เกียรติยศนี้ได้กลายเป็นเกราะป้องกัน และแรงผลักดันให้เธอเป็นที่ยอมรับในทุกระดับชั้นของสังคมทำให้สื่อมวลชนและผู้ใหญ่ในวงการต่างมองเธอด้วยความชื่นชม และให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ การเป็นที่ยอมรับในระดับสถาบันเช่นนี้ เป็นการตอกย้ำความเชื่อว่า ความดีและความสามารถสามารถนำพาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และยั่งยืนมาได้อย่างไม่มีข้อสงสัย มิติทางสังคม ความหมายของ Fever ในเชิงเศรษฐกิจและมวลชน ผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างชัดเจนที่สุดจากต้นข้าว Fever คือ ตารางงานแสดงที่แน่นขนาดจนแทบไม่มีวันว่าง บางวันต้องเดินสายถึง2งานใน2จังหวัดที่ห่างไกลกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความต้องการตัวของเธอในตลาดงานแสดงอย่างมหาศาล คอนเสิร์ตของต้นข้าวไม่ได้มีคนดูเยอะในระดับปกติ แต่เป็นระดับที่ใช้คำว่าคนล้นงานได้อย่างเต็มปาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงในจังหวัดใหญ่อย่างปทุมธานี นครราชสีมา สุพรรณบุรี ชลบุรี หรือจังหวัดอื่น ๆ ที่กำลังจะประกาศคิวงานต่อไป ปรากฏการณ์คนล้นงานนี้ได้สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นอย่างมีนัยยะสำคัญ เจ้าของร้านค้าและผู้จัดงานในพื้นที่ต่างเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า เพียงแค่รู้ว่าต้นข้าวมาแสดง ก็เพียงพอที่จะดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลเข้าสู่บริเวณงานเร็วขึ้น 2-3 ชั่วโมงก่อนที่เวทีจะเปิดด้วยซ้ำ แฟนคลับจากทั่วสารทิศต่างเดินทางตามไปให้กำลังใจ ชุมชนท้องถิ่นได้ประโยชน์จากการจำหน่ายสินค้า อาหารและบริการที่เกี่ยวข้อง สิ่งนี้คือความหมายของคำว่า Fever ของจริง ที่ไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ในโลกออนไลน์ แต่คือพลังมวลชนที่มีผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในโลกความเป็นจริง นอกจากนี้ในมุมมองของวงการเพลงลูกทุ่ง ปรากฏการณ์ต้นข้าวได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เพลงลูกทุ่งหมอลำยังคงมีเสน่ห์และสามารถดึงดูดคนดูได้อย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเสนอผ่านศิลปินรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพและความสดใส ทำให้เกิดการพลิกฟื้น ฟูลูกทุ่งให้กลับมาเป็นที่สนใจในกลุ่มคนรุ่น Gen Z และวัยรุ่นอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่วงการลูกทุ่งตามหามานาน บุคลิกภาพที่ทรงพลัง วุฒิภาวะที่สูงเกินวัยของเด็กหญิงม.1 คนนี้ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความกดดันในฐานะบุคคลสาธารณะตั้งแต่อายุยังน้อย แต่เธอสามารถบริหารจัดการชีวิตของตนเองได้อย่างน่าชื่นชม เธอต้องร้องเพลงไป เรียนไป และทำงานเพื่อครอบครัวไปพร้อมกัน แต่ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย หรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบนเวทีหรือในพื้นที่สาธารณะ ความประทับใจของคนในวงการที่มีต่อเธอคือ ไม่เคยตอบโต้ดราม่า ในโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์และการปั่นกระแส ต้นข้าวเลือกที่จะใช้ความเงียบและความตั้งใจในการทำงานตอบกับทุกคำถามและทุกดราม่า วินัยที่เคร่งครัด เธอรักษามาตรฐานการเรียนและการทำงานอย่างสมดุล มีความเป็นมืออาชีพสูงในการทำงาน ความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพทุกคนบนเวทีตั้งแต่ศิลปินรุ่นพี่ ทีมงานไปจนถึงพ่อแม่ครูเพลงและแฟนคลับ พ่อแม่ ครูเพลง แฟนคลับ และศิลปินรุ่นพี่ต่างพูดเหมือนกันว่า นี่คือเด็กที่มีวินัยที่สุดคนหนึ่งที่เคยเจอ ความกตัญญูที่แสดงออกอย่างสม่ำเสมอในการดูแลย่าและครอบครัวนั้น เป็นสิ่งที่แฟนคลับรักที่สุด และกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เธอได้รับความเมตตา และแรงสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากผู้ใหญ่ในวงการและคนไทยทั้งประเทศ ความดีงามทางด้านจิตใจนี้เอง ที่เป็นภูมิคุ้มกันชั้นดีที่ทำให้ต้นข้าว Fever ไม่ใช่แค่กระแสฉาบฉวย แต่เป็นความรักและความศรัทธาที่มาจากความจริงใจของมหาชน ต่อบุคคลผู้สมควรได้รับโอกาสอย่างแท้จริง การสนับสนุนจากสื่อและสังคมออนไลน์ การที่สื่อขนาดใหญ่และแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์พร้อมใจกันให้พื้นที่กับต้นข้าวสุปรียา ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ยืนยันความแรงของกระแสต้นข้าว Fever สื่อหมายใหญ่อย่างไทยรัฐออนไลน์และข่าวบันเทิงรวมทั้งเพจคอนเทนต์ขนาดใหญ่และสื่อท้องถิ่นทั่วประเทศ ต่างต้องเขียนข่าวเกี่ยวกับเธออย่างรัวๆ เพื่อตอบสนองต่อความสนใจที่พุ่งสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง นอกจากสื่อหลักแล้ว แพลตฟอร์ม TikTok Creator หลายเบอร์ดัง ยังได้ยกย่องและนำเสนอเรื่องราวของเธออย่างต่อเนื่อง การนำเสนอข่าวในวงกว้างนี้ได้สร้างความมั่นใจให้กับสาธารณชนว่า ต้นข้าวคือ top 3 ในปีนี้ และตอกย้ำว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่การซื้อกระแส หรือไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากแต่เป็นความรักจากมหาชนจริง ๆ ที่เป็นผลผลิตจากคุณภาพของศิลปินที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด
สนุกมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืม อย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน